ฝันว่าดำน้ำ เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสี่ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่หนึ่งถึงเลขที่สี่นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่หนึ่งนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้ท่านเองอาจจะรู้สึกเครียดนะครับหรือว่าบางตัวหรือบางครั้งเนี่ยจะระวังตัวมากเป็นพิเศษนะครับ สิ่งต่างๆรอบตัวท่านอาจจะไม่ค่อยน่าพึงพอใจเท่าไหร่นะครับ อย่างไรก็ตามควรจะควบคุมอารมณ์ของตัวเองให้ดีนะครับ อย่าวีนอย่าเหวี่ยงให้มากนะครับ เรื่องงานก็ระวังปัญหาการทำงานที่ผิดพลาด ควรรอบคอบงานให้มากขึ้นนะครับ เรื่องการเงินนะครับก็ต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่ายให้มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็โดยรวมแล้วนะครับ ก็เป็นช่วงที่ไม่ควรประมาทกับสิ่งต่างๆมากเกินไปนะครับ ควรลดความใจร้อนของท่านให้มากขึ้นนะครับ รวมถึงการใช้หลักเหตุผลในการตัดสินใจมากกว่าที่จะใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ ใบที่สองนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในอันนี้ท่านก็จะมีโอกาสนะครับ ได้รับสิ่งดีๆ ความรู้สึกดีๆ มิตรภาพดีๆ จากคนรอบข้างนะครับ หากท่านอยากจะขอความช่วยเหลือใครนะจากเพื่อนฝูงนะครับ หรือว่าคนรอบข้างก็ถือว่าจะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีนะครับ แต่เพียงแต่คนรอบข้างนะครับ อาจจะสามารถช่วยเหลือท่านได้จริงหรือเปล่า อันนั้นต้องไปดูอีกทีนะครับ บางครั้งเนี่ยเราไปพึ่งคนที่ไม่สามารถช่วยท่านได้ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ เพราะว่า เรื่องต่างๆที่เขาไม่ได้เชี่ยวชาญเราดันไปพึ่งเขา เราทำเองอาจจะดีกว่านะครับ เพราะนี้ในตรงนี้นะขอให้เลือกที่ปรึกษาดีๆ แล้วเราเราถึงจะประสบความสำเร็จได้นะครับ ใบที่สามนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในอันนี้ท่านอาจจะมีความเครียดนะครับ มีความหดหู่ใจนะครับ รู้สึกสับสนนะครับ หาทางออกไม่ค่อยได้กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่นะครับ อาจจะมีความเศร้าหมองนะครับ ทุกข์ตรมนะครับ จมดิ่งอยู่กับเรื่องไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับ มีความกดดันในตัวเองนะครับ ในช่วงนี้ควรหาอะไรทำไม่ให้ฟุ้งซ่านหรือเครียดมากจนเกินไปนะครับ เพราะว่าอาจจะทำให้สถานการณ์ต่างๆที่เป็นอยู่เลวร้ายลงไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำใจนะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดานะครับ ไม่มีใครห้ามไม่ให้สิ่งต่างๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทาง ต่างๆได้นะครับ ตรงนี้ต้องทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับให้เข้าใจสัจธรรมมากขึ้นนะครับคำแนะนำนะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับ ก็ให้หมั่นทำบุญนะครับ ไหว้พระสวดมนต์กรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับ หรือว่า บริจาคชีวิตต่างๆครับ ตรงนี้ก็จะช่วยให้นะครับ ผลบุญนะครับ จะช่วยให้ท่านมีความสุขมากขึ้น ใบที่สี่นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ สิ่งต่างๆนะครับ อาจจะยังไม่ชัดเจน ยังไม่เปิดเผยเท่าไหร่นักนะครับ น่าจะเป็นการดีหากท่านปล่อยวางเรื่องต่างๆไปบ้างลดความคาดหวังในสิ่งต่างๆลงนะครับ ตรงนี้ทั้งเรื่องการเงิน เรื่องการงาน เรื่องความรักนะครับ เรื่องความรักก็เราหวังในตัวบุคคลต่างๆ มากจนเกินไปนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่เหมาะสำหรับการทำแก้ปัญหาให้เคลียร์ทุกอย่างนะครับ เพราะว่ามีแนวโน้มที่จะต้องรอคอยสภาพต่างๆไว้ก่อนนะครับ เรื่องงานก็ควรเช็คเอกสารให้ดีนะครับ เพราะว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดงานเล็กๆน้อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นให้รอบคอบในการทำงานมากขึ้นนะครับ ในเรื่องการเงินนะครับ ระวังเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่ไม่ทันคาดคิดนะครับ หรือว่าอาจจะทำเงินหายนะครับ ความรักนะครับ หากคนที่มีคู่อยู่แล้วนะครับ ระวังอย่าคิดมากจนเกินไปนะครับ ควรหาโอกาสเปิดใจนะครับ มีเวลาให้กันบ้างนะครับ ส่วนคนโสดก็ต้องระมัดระวังนะครับ เรื่องรักซ้อนนะครับ หากมีใครเข้ามาควร ดูให้แน่ก่อนนะครับ ก่อนจะไปตัดสินใจตกลงปลงใจกันนะครับ ตรงนี้ต้องระวังให้ดี หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสิบสาม และหมายเลขสิบแปด ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสิบเอ็ด หมายเลขสิบสาม และหมายเลขสิบแปด